คุณพระอันนี้นักแม่นปืนที่ไปโอลิมปิกปะ
ใจคอไม่ดีเลยเอาจริงๆ
ทีนี้เรามีของฝากมาให้ คือทุกทีอาจจะเป็นจานเฟรมหรืออะไร อันนี้คือจานมาใหม่เลย เป็นของขลังที่ให้นักกีฬาพกไปในการแข่งขันครั้งนี้
โอ้โหการอาร์ตคุณพระอันนี้นักแม่นปืนที่ไปโอลิมปิกปะ
อันนี้คือเขาลงคาถาไว้ว่า
เขาถามไว้ว่า
ซูมเป็นน็อก
ซูเมนน็อกหมายถึงมันน็อก
ไม่รู้ว่าอันนี้เขาไม่ได้ระบุไว้ว่าใครจะน็อก
โอ้โห
ช่วยกล้องดูหน่อย
ใจคอไม่ดีเลยเอาจริงๆ ไม่ต่างกันเลยอะแตกเหมือนกันเต็มเป็นแตก
ช่วยกล้องดูว่าเป็นไง
อันนี้คือให้ผมไปเลยใช่ไหม
ให้ไปเลย
เดี๋ยวผมคล้องคอไปเลยแล้วกัน
โอเคทีนี้เขาฝากคลิปมาให้คุณด้วย
โอเค
เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปมาให้คุณฟัง
ฝากคลิปด้วย โอเคจัดไป
PMSL รอบนี้พี่มีของดีมาให้ เช้าให้ข้าวเย็นให้น้ำ นี่พกไว้เลย รับรองยิงเป็นน็อกยิงเป็นน็อกแน่นอนนะก็ขอให้การไปแข่งที่อินโดรอบนี้ ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับผมแล้วก็ไปถึงแชมป์เลยนะครับโชคดีพกไว้ด้วยห้อยไว้
ค่าควงปืนเขาเยอะจริงๆคนนี้